สวัสดีครับทุกๆคนวันนี้เราจะมาตัดไม้ จามจุรีแผ่นใหญ่ให้ได้รูปฟอร์มที่ ได้ฉากนะครับเราก็จะมีไม้อลูมิเนียมนะครับ วางตรงกลางกะว่ากลางที่สุดนะครับ อ่าแล้วก็เอาฉากมาทาบดู อย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาเหล็กตัวหนึ่งมาวาง ครับ วางได้ฉากอย่างนี้ เราก็ ขีดไว้ ขีดยาวเลยก็ได้นะครับขีดยาวเลยก็ได้ อ่า ก็จะขีดเป็นอย่างนี้นะครับเส้นนี้ จะเป็นเส้นตั้งฉากกับแนวของไม้นะครับ แล้วก็เมื่อไม้มันมีเบี้ยวเราก็ ตัดส่วนเบี้ยวออก ครับอย่างนี้ เพราะนั้น แนวนี้ก็เป็นแนว center หรือว่ากลางของแผ่นไม้ นะครับส่วนฝั่งโน้นเราจะเอาความยาว เราก็วัดเอาอยู่นี่แหละ นี้จะให้ความยาวที่สามเมตรครึ่ง ส่วนเกินก็ตัดทิ้งนะครับส่วนไม่เอาก็ตัดทิ้ง โอเคนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ